หมายถึงอะไร ความรู้แหละครับ คุณพี่ปัญญาหมายถึงอะไร ความรู้เหมือนกัน อะไรฮะ ความ รู้และความเห็นใช่ไหมคะ อ่า แล้วถ้าความรู้เห็นมันจะเป็นปัญหาล่ะ <laughs> มันเป็นปัญญาไหม ถ้าความรู้เห็นมองให้เป็นปัญหามันจะเป็นปัญหา แปลว่าความรู้เห็นไม่ใช่ปัญญาใช่ไหม ท่านบอกว่าปัญญาคือความรู้ใช่ไหม ถ้าปัญปัญหามันคือความรู้เห็นเหมือนกัน แปลว่ามันไม่ใช่ปัญญาใช่ไหม คุณพี่บอกว่าปัญญาหมายถึงความรู้ใช่ไหมคะ ถ้าปัญหา รู้แล้วเกิดปัญหามันจะเป็นปัญญาได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม คุณพี่ว่า ปัญญาคือความรู้ใช่ไหมคะ ถ้าความรู้นั้นก่อให้เกิดปัญหาเป็นปัญญาได้ไหมคะ ไม่ได้